ดูก่อน
ยังไม่ถึงครับ
อ่า เอ๊ะจะทำยังไงดี
ตอนนี้พญาราชสีห์ใช้ความคิดครับ ว่าจะเอามันขึ้นมายังไง พบ
อ่า
นี่นะครับ
อาตบมือครับตบมือ
ความชาญฉลาด ขอบคุณเสียงปรบมือครับผม มาได้ไปแล้วก็ ลากมันกินไกลๆมันเหมือนตัวอื่นจะมาแย่งมันกินอะลากออกมาลากมันกินข้างนอกอ่า
อ่า อ่าราชสีห์เขามีความหวงของ
ครับผมใช่ครับ
นะครับ
ก็
เฮ้ดูการขยับดูการยื้อย่าง
ครับ
การขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน
วางก่อนวางวางก่อน
เฮ้
พิจารณาดูก่อน
อ่ามองครับ
ฮะ
นี่ ใช่ไหม
เพราะว่ากินไปแล้วมันจะมีพิษหรือเปล่าอันตรายหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ดมก่อน อ่า อ้าว
คิดก่อน
ใช่
ถ้าเป็นดอกไม้เนี่ยจะคิดก่อน
ครับ
ว่ามันมีพิษหรือเปล่าอะไรไหมแต่ว่าถ้าเป็นรากแก้วรากฝอยเมื่อกี้กินได้เลย
ใช่ อ่า
ที่เขาเดินเอาไปให้กันเมื่อกี้คือกินเข้าไปได้เลยไม่ต้องวาง
อ่านี่เริ่มพิสูจน์กลิ่นแล้วนี่ว่าดอกไม้มงคลนี่
ครับ
อันบริสุทธิ์ เอ
ในเมื่อดูใช่แล้วครับว่ามันใช่ดอกไม้มงคลแน่นอนนะครับ สิงโตก็จะไม่กินสิ่งที่มีชีวิตนะครับเพราะเขาเป็นเทพเจ้านะครับกินเข้าไปครับ
อ่ากระแทกเข้าคอ
ขอทุกท่านเหลือกินเหลือใช้ร่ำรวยเงินทองคุณสิงโตมือทุกท่านครับ ลูกเท้ามหาพรหมครับผม ขอบพระคุณในความเมตตาของทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจครับโดยน้าสมชายหนวดงามครับ
อ่า ครับเพราะอะไรครับถึงต้องคายดอกไม้มงคล
ก็บอกว่าเหลือกินเหลือใช้ไง
ใช่
ถ้าได้เหลือนะครับผมก็เหมือนเราไปไหว้เจ้า
อ่า
เขาบอกคนจีนต้องไหว้แต่ของดีๆไหว้เป็ดไหว้ไก่ไหว้ผลไม้มีแต่ของดีๆไหม
ครับ แล้วก็นำกลับบ้าน
ไหว้เสร็จลูกหลานได้กินได้นะครับ
ใช่ อ่าตอนนี้นะครับจะลงแล้วนะครับกับลูกค้ามหาพรหม นะครับสิงโตระดับประเทศไทย
ลูกเท้ามหาพรหมครับ ขอบคุณไปยังนะครับอีสไทยแลนด์ด้วยนะครับโดยจับแป๊ะขอบพระคุณจับแป๊ะด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณทีมงานนะครับขอบคุณชัยมงคลขอบคุณเชฟสุ นะครับแล้วก็น้องๆทีมงานทุกท่าน